สวัสดีค่ะ นิวเองค่ะ ก็เมื่อได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ปราจีนบุรีนะคะ ตอนแรกก็รู้ว่าปราจีนเป็นจังหวัดที่มีที่ท่องเที่ยวเยอะ แต่ว่ามีคนหลายคนแนะนำว่า เอ้ย ถ้าเกิดมาปราจีนบุรีเนี่ย ต้องมาที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศร ตอนแรกก็งงว่า เอ้ย ทำไมต้องมาโรงพยาบาล ปรากฏว่าที่นี่เนี่ยเขามีสปาที่ขึ้นชื่อ ก็คืออภัยภูเบศรเดย์สปา ที่สำคัญที่นี่เขาบอกว่ามาแล้วต้องห้ามพลาดก็คือในเรื่องของการทรีทเมนต์เกี่ยวกับกัญชา เอาละค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะที่อภัยภูเบศรเดย์สปานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรค่ะ
สำหรับอภัยภูเบศรเดย์สปานะคะ ก็จะเป็นสถานที่ส่งเสริมสุขภาพในรูปแบบของสปาที่ตั้งอยู่ภายในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ
ค่ะ
ก็จะนำในเรื่องของทฤษฎีการแพทย์แผนไทย แล้วก็ในเรื่องของทักษะการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม มาใช้ในการส่งเสริมสุขภาพนะคะ
อืม
สปาบำบัดภายใต้ทฤษฎีการแพทย์แผนไทย ในเรื่องของอาหารสุขภาพ อาหารสมุนไพร แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่นำมาจากสมุนไพรค่ะ อย่างตัวของทรีทเมนต์หรือสปาบำบัดนะคะ ที่นี่จะใช้ในเรื่องของทฤษฎีการแพทย์แผนไทย
ค่ะ อืม
ในการค้นหาเข้าถึงคืนสู่สมดุล ก็จะมีทรีทเมนต์ที่หลากหลาย รวมถึงการนำภูมิปัญญาไทย และหนึ่งในนั้นก็คือกัญชานะคะ เพิ่งปลดล็อกมาให้ประชาชนใช้ในการส่งเสริมสุขภาพใช่
กำลังโด่งดังมาก
ทางเราก็มีการพัฒนาตัวของงานบริการ
ค่ะ
ภายใต้องค์ความรู้นะ มาทำเป็นสปากัญชาไทยนะคะ ใช้ในการรักษาและก็ส่งเสริมโรค
เออพอเราเข้ามาเราก็รู้สึกถึงบรรยากาศของความรีแลกซ์ของสปาเนาะแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีการนวด ที่เขาเรียกว่าเป็นสปากัญชาไทยอุ๊ยชื่อก็น่าสนใจละ หลังจากเราไปเปลี่ยนชุดให้มันเหมาะกับการทำสปาแล้วนะคะวันนี้ที่นิวเลือกก็น่าจะเป็นเหมือนลักษณะใช้น้ำมันกัญชานวดผ่อนคลายอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันที่สกัดจากตัวของกัญชามาใช้ในการนวดส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ
แก้ปวดเมื่อย
อืม
คลายความเครียด แล้วก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ
โปรแกรมเนี้ยสำหรับใครที่อยากผ่อนคลายใครที่อยากบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็คลายเครียดไปด้วยอันนี้แนะนำจริงๆค่ะ คือแบบประทับใจจริงอะกับการทำสปาที่มันมีส่วนผสมกัญชา แล้วเขาก็เอาไปทำเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ซึ่งที่เนี่ยมีด้วย
วิธีการรับประทานกัญชานะคะ ตามภูมิปัญญาไทยเนี่ยกินไม่เกิน ห้าถึงแปด ใบต่อวัน
อืมนะคะ ตรงหน้ามีเมนูอะไรที่อยากแนะนำ
ก็จะมีในเรื่องของต้มเล้ง แกงเขียวหวานที่ตำตัวของใบกัญชา ก็จะมีในเรื่องของอ่าการผัดกะเพราสุขใจ
โอ้โห
ผัดกะเพราที่มีส่วนผสมของใบกัญชาไปคั่วให้หอมแล้วก็ผัด ก็จะมีรื่นเริงบันเทิงยำ จะเป็นยำใบกัญชาทอดนะคะ แล้วก็
ค่ะ
จะมีในเรื่องของขนม
อืม
ต่างๆ ข้าวตัง ไข่เจียว หรือเมนูอื่นๆที่มีส่วนผสมของกัญชา โทรมาสอบถามหรือเข้ามาเยี่ยมชมพวกเราได้เลย ไม่ใช่แค่การรักษาพยาบาลนะคะ การส่งเสริมหรือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ทางโรงพยาบาลเราก็มีครอบคลุมเหมือนกันค่ะ
เอาเป็นว่าฝากที่นี่เลยแล้วกันสำหรับใครที่อาจจะชอบในเรื่องของสปา ชอบในเรื่องของสมุนไพร ขอให้มา
เรามีแหล่งท่องเที่ยวใน สามสี่ รูปแบบด้วยกัน นะครับทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โบราณคดีนะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับโดยเฉพาะเรื่องของกัญชาที่เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรเองนะครับก็มีการส่งเสริม นะครับนำมาผลิตเป็นทั้งน้ำยาสมุนไพรต่างๆนะครับครีมนวด นะครับรวมทั้งเป็นแม้กระทั่งเป็น แก้โรคนอนไม่หลับก็มีน้ำชาก็มีครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่จะมาเที่ยวยังจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร นะครับมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับที่อภัยภูเบศรเดย์สปา นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เป็นสมุนไพร นะครับฟ้าทลายโจรต่างๆที่เราก็มีรวมทั้งมานวดตัวที่อภัยภูเบศรเดย์สปานะครับโดยใช้เรื่องของกัญชาเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะส่งเสริมผลิตภัณฑ์สมุนไพรด้วยครับ